แล้วเมื่อคืนเนี่ย
เนาะ
อืม
พ่อว่าไงบ้าง
พ่อว่าปลาอร่อยมากเลย ที่เอาไปทำไว้ตากตากไว้
โอ้ มันก็ขึ้นอยู่กับคนทำแล้วล่ะ อร่อยไม่อร่อยนะ
ไม่นะแกบอกว่าปลามันอร่อย
ปลามาอร่อยอยู่แล้วไอ้ยาไม่ต้องปรุงปลาอร่อยเฉยเลย
ไม่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ปลามาอร่อยอยู่แล้ว
เออปลามันอร่อยอยู่แล้ว
เหมือน เหมือนก๋วยเตี๋ยว
อืม
ไม่ต้องปรุง น้ำซุปอร่อย
แกอาจจะชอบกินก็ได้
เหรอแสดงว่า
ปลานี้นะปลาอันนี้แกบอกว่าวู้ปลาซิวอะไรตัวใหญ่เท่า
แน่ อืม อ่ะจองเลยจองพื้นที่ไปดูดิ
จองแล้วเหรอไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
จองพื้น ฮะเหรอ จองพื้นที่ให้พ่อมาปลูกบ้านอ่ะนะ
<laughs> แล้วโอ้เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยเลย
ใช่
ในคลิปเดียวเนี่ยนะ
นี่ใน เอฟ ซี ถึงขั้นพ่อน้องปอนจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ใน เอฟ ซี
เขาบอกว่าถ้าฝนตกบอกหน่อยเด้อ
ถ้าฝนตกบอกหน่อย
อืม
นี่ใน เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวมองพื้นที่ให้พ่อน้องปอนก่อน
อีกแล้วเหรอ
ใช่ <coughs> ตรงนี้กัปตันเนาะ ตรงนี้กัปตันอันนี้น้องปอน
เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อของน้องปอนปลูกตรงไหนเดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่ได้ดิค่อยจองก่อนค่อยมาก่อนค่อยจองก่อน
จองตรงไหน จองตรงนี้เหรอ
ได้
อ่ะสรุปก็คือ น้องปอนจองตรงนี้กัปตันน่าจะเป็นตรงนี้
เออ
เดี๋ยวพ่อน้องปอนอยู่ไหนวะ นู่นไหม พ่อเป็นคนเฒ่าคนแก่เดี๋ยวนอนไม่หลับ ใช่ปลูกริมสระ ก็คือตรงนั้นน่าจะได้อยู่ประมาณสี่คูณสี่ได้อยู่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ล่าสุดเดี๋ยวเราไปดูนะฮะได้กึมทำเมนูอะไร ให้เพื่อนๆได้ทานวันนี้ นะครับ เช็คของก่อนโอ้มีไก่ยอใน เอฟ ซี มีไก่ยอแล้วก็คะน้าหมูกรอบใน เอฟ ซี โอ้ของชอบของทุกคนเลยนะนี่ แล้วก็ โอ้เปิดนานไม่ได้ เดี๋ยวแมงวันเข้าใน เอฟ ซี แล้วก็มีปลาแห้ง โอ้กล้วยนะ แล้วก็จะมีเมนูอะไรอีกตรงนี้ แกงเห็ดใน เอฟ ซี พอดีว่าวันนี้จะมีพี่บ่าวนะมาทานข้าวด้วยใน เอฟ ซี ก็เลยต้องทำหลายเมนูหน่อย อันนี้ก็หมูกรอบที่เหลืออยู่ใน เอฟ ซี นะโอ้ผู้ช่วยเชฟมาแล้ว เอฟ ซี ไปเลย ผู้ช่วยเชฟเราเพิ่ง เพิ่งฟื้นใน เอฟ ซี หลังจากเพลียมาทั้งวัน วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ ดีแต่ว่าร้อนอบอ้าว นะ เอฟ ซี สังเกตดูว่าแต่ละคนจะนั่งอยู่ใกล้พัดลมกันหมดเลย
ขนาดเพิ่งเช้าเนี่ย
นะฮะ ผมไม่อยากจะคิดตอนบ่ายเลย นะครับ พูดแล้วก็เปิดเลย
ใช่
เพิ่งรู้ว่าร้อน
แสดงว่าเพิ่งเสร็จไง
โอ้ ฮะ วันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเทริน เฮ้ยวันนี้มันต้องไปนะมันเป็นวันสำคัญนะ
ไปถึงสวนอินทผลัมเหรอ
เปิด เปิดซิงโม่ปูนใหม่
อืมแล้วก็
บุกไหมบุกสวนอินทผลัมไหม
คนขับที่ชำนาญที่สุด
ไปไป
ไอ้ยา ก่อนก่อนไปโน่นแวะสวนอินทผลัมไหมหรือไง
ไปไป
แวะเหรอ
ฉันถามมาตลอดนะ
แวะก็แวะ เพื่อนๆอยากไปบุกสวนอินทผลัมใน เอฟ ซี อาจจะพาแวะไป นิดนึงก่อนไปลุยงาน เพราะว่าวันนี้เนี่ยสาเหตุที่เราไม่รีบเพราะว่า งานเราไม่เยอะ
ถ้าฉันเตะเจ้าไปไหน
นะ เอฟ ซี เก็บมาตรงนู้น เห็นไหมน่ะ คล้ายๆผ้าคีริ้วน่ะ งานของเราไม่เยอะวันนี้เทเสาใน เอฟ ซี เทฐานเสานะหรือว่าเทริน นะฮะ ทำอย่างอื่นได้ไม่เยอะเพราะว่างานที่เราจะต้องทำก็คือ ยกเสาเอกใน เอฟ ซี แต่ว่ามันเป็นวันวันจมเนาะ นะครับเขาไม่ให้ทำนะคำโบราณโบราณเขาถือใน เอฟ ซี เพราะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้อง ทำได้แค่เทริน นะครับ ทำได้แค่เทรินเท่านั้นเอง นะวันนี้เราก็อาจจะมีคอนเทนต์สลับสับเปลี่ยนกันเนาะอาจจะมีไปกินข้าวอิ่มอาจจะไปหาหน่อไม้ก่อน หาหน่อไม้เสร็จเราก็เตรียมตัวเดินทางออกไปสวนอินทผลัมแล้วก็เลยไปโน่นเลย ไปถึงโน่นอาจจะได้กินข้าวเที่ยงพอดี นะ <coughs> ไปกินข้าวเที่ยงพอดีก็ช่วงบ่ายร้อนระอุเราก็ลุยเลย ใช่ไหม ไหวนะ เทรินเฉยๆน่าจะไม่มีอะไรมั้ง
ไม่แน่ฝนอาจจะตก
เหรอ
อืม
โอ้บรรยากาศอย่างนี้ก็จะตกก็ตกเถอะร้อนขนาดนี้นี่
เอามันร้อนอบอ้าวมันตกนะ
นี่ใน เอฟ ซี ปลาร้าเราก็หมักเอาไว้แล้วนะฮะ โอ้เสียดายเนาะฝนไม่ตกถ้าตกอีกสักหน่อยนี่เราจะได้ปลามาทำปลาร้าเยอะเลย อืม
โอ้พ่อค่อยโทรมาแล้วเมื่อคืน
เนาะ
อืม
พอว่าไงบ้าง
พ่อว่าปลาอร่อยมากเลยที่เอาไปทำไว้ตากตาก
โอ้ มันก็ขึ้นอยู่กับคนทำแล้วล่ะ อร่อยไม่อร่อยนะ
ไม่นะแกบอกว่าปลามันอร่อย
ปลามาอร่อยอยู่แล้วไอ้ยาไม่ต้องปรุงปลาอร่อยเฉยเลย
ไม่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ปลามาอร่อยอยู่แล้ว
เออปลามันอร่อยอยู่แล้ว
เหมือน เหมือนก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุง น้ำซุปอร่อย
แกอาจจะชอบกินก็ได้
เหรอแสดงว่า
ปลานี้นะปลาอันนี้แกบอกว่าอู้ปลาซิวอะไรตัวใหญ่เท่า
แน่ อืม อ่ะจองเลยจองพื้นที่ไปดูดิ
จองแล้วเหรอไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
จองพื้น อ่ะเหรอจองพื้นที่ให้พ่อมาปลูกบ้านอ่ะนะ
เหรอโอ้เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยเลย
ใช่
ในคลิปเดียวเนี่ย
นี่ใน เอฟ ซี ถึงขั้นพ่อน้องปอนจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ใน เอฟ ซี
เขาบอกว่าถ้าฝนตกบอกหน่อยเด้อ
นะ ถ้าฝนตกบอกหน่อย นี่ใน เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวมองพื้นที่ให้พ่อน้องปอนก่อน
อีกแล้วเหรอ
ใช่ <coughs> ตรงนี้กัปตันเนาะ ตรงนี้กัปตันอันนี้น้องปอน
เฮ้ย
พ่อพ่อ
เดี๋ยว
พ่อของน้องปอนปลูกตรงไหนเดี๋ยว
ไม่ได้ดิค่อยจองก่อนค่อยมาก่อนค่อยจองก่อน
จองตรงไหน จองตรงนี้เหรอ
ใช่
อ่ะสรุปก็คือ น้องปอนจองตรงนี้กัปตันน่าจะเป็นตรงนี้
เออ
เดี๋ยวแล้วพ่อน้องปอนอยู่ไหนวะ นู่นไหม พ่อเป็นคนเฒ่าคนแก่เดี๋ยวนอนไม่หลับ ใช่ปลูกริมสระ ก็คือตรงนั้นน่าจะได้อยู่ประมาณสี่คูณสี่ได้อยู่ หรือไม่ก็สี่คูณหก
เริ่มจากครัวไปหาแบ่งที่
ตรงโน้น ไว้ง่าย ข้างหลังน่ะคือให้แกทำยาวไปได้เลย ใช่
มันเป็นเรื่องเดียวกันได้ยังไง
นี่ใน เอฟ ซี ก็ ตรงโน้นนะฮะจะแบ่งพื้นที่ให้พ่อน้องปอนมาปลูกบ้านอยู่ นะแล้วพอปลูกเสร็จปุ๊บเราก็ทำระบบไฟอะไรหม้อของใครของมันเลย ทำสัญญาสิบปีค่อยต่อสัญญาอีกทีหนึ่งคือสิบปีนี้ให้อยู่ฟรีครบสิบปีแล้วยังเรายังไม่ทะเลาะกันเราก็ต่อสัญญาไปเรื่อยๆใช่ต่อสัญญาให้อยู่ฟรีนะ
เออ ไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวมันจะเป็นเฮ้ย ทะเลาะกันไล่ออกจากพื้นที่อะไรเงี้ยเราเอ้ยมีสัญญานะนี่ไงไล่ไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะ
เออ
เราไม่ทะเลาะกันหรอก
ไปได้เฉยเลย
ใช่ อ่ะก็นะน้องปอนก็พูดทั้งน้ำตาใน เอฟ ซี นะพ่ออยากจะมาอยู่ด้วยนะ
ทางน้ำตาเลยเหรอ
พ่อบอกว่ากินปลาแล้วอร่อยอยากจะมาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ
แกบอกว่า อยากกินปลากด
อยากกินปลากดโอ้มันมีเซียนตกตกปลาอยู่แถวนี้อยู่นะ
มีเหรอ
ฮะอะไรนะ
ใช่
อะไรติดคอ
เรื่องปรากฏไว้ใจผม
อายาไม่เคยเห็นเลยนะ เท่าที่รู้จักกันมานี่
เหยื่อ มันต้องใช้เหยื่อดี
เหรอ
ใช่เหยื่อ
เหยื่อไปซื้อกันแล้วหมักเองก็แล้ว
อืม
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าเหยื่อดีมันมัน
ถ้าไปตกในบ่อที่เขาเลี้ยงอ่ะผมเชื่ออยู่
ผมตกสองวันผมยังเคยได้ทั้งสองตัวเนี่ย
สองวันสองตัวเขาตกอยู่ตรงนั้นชั่วโมงเป็นสามสี่โลเลยนะ
ใช่
โอ้
ผมตกแนวอนุรักษ์
แนวอนุรักษ์อายา มันตกยังไงวะแนวอนุรักษ์นี่
ตกได้แล้วก็ปล่อย
เฮ้ยหมาตาย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหมาตายเฮ้ยกระตุกเฮ้ยมียิ้มด้วยอายา โอเคครับ เอฟ ซี ก็เป็นความบันเทิงนิดหน่อยฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ